สวัสดีค่ะนักศึกษามสธ วิดีโอการสอนผ่านเว็บไซต์เรื่องการเข้าดูหลักสูตรฝึกอบรมทางไกลประจำปีเมื่อนักศึกษาหรือผู้สนใจทั่วไปที่ต้องการฝึกอบรมทางไกลประจำปีของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสามารถดูหลักสูตรฝึกอบรมทางไกลประจำปีได้โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะเข้าสู่หน้าแรกของเว็บไซต์มสธ โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เลื่อนเมาส์มาที่หัวข้อหลักสูตรและการสมัครเรียนนำเมาส์มาคลิกที่หลักสูตรฝึกอบรมทางไกล ก็จะพบหน้าจอของหลักสูตรฝึกอบรมทางไกลสำนักการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะโดยมีหัวข้อการฝึกอบรมทางไกล ให้นักศึกษาได้เลือกค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าจอหลักสูตรที่นักศึกษาเลือกแล้วนะคะก็จะมีรายละเอียดของโครงการใบสมัครเข้าฝึกอบรมกำหนดการฝึกอบรมรายชื่อผู้เข้ารับการฝึกอบรมวิทยากรและเจ้าหน้าที่นะคะ คลิกมาที่รายละเอียดของโครงการ ที่หน้ารายละเอียดของโครงการนะคะก็จะพบ รายละเอียด หลักสูตรนะคะ ข้อมูลต่างๆที่นักศึกษาควรทราบค่ะ นักศึกษาสามารถเลื่อนเมาส์เพื่ออ่านนะคะแล้วก็พิมพ์ออกมาทางเครื่องพิมพ์หรือว่าบันทึกนะคะไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ